สวัสดีค่ะ My Honey Magical เป็นมากกว่าการดูดวง เป็นเพื่อนคุณ entertainment ให้คุณเราก็กลับมาเจอกันใน Pick a Deck นะคะ กับคอนเทนต์ของเราในวันนี้ ความลับที่อยู่ในใจที่เขาซ่อนไว้ไม่ได้บอกคุณยังไม่ได้บอกหรือไม่กล้าบอกหรือจะไม่บอกนะคะ แล้วแต่ไพ่จะบอก ไลค์เชียร์แล้วก็ซัมเมอร์นะคะ เลือก deck ที่1 2ค่ะ เป็นการสุ่มจะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงอาจจะตรงบ้างอาจสลับกันได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ไม่เอาไปตัดสินใดๆในความสัมพันธ์อยากดูดวงส่วนตัวอยากเรียนไพ่บ้านเขียว My Honey 14 My Honey 888อยากเจอกันในไลฟ์ใน แอปดำ อ๋อกำลังงงเพราะอันนี้เป็นคลิปที่หมักดองนะจ๊ะทำไว้ในเช้า วันที่20ซึ่งจะไปโพสในเช้าวันที่21เพราะเมื่อวานจะไปนอนวัดคืนคือวันที่20ก็คือเช้านะวันที่21จ้ะ ไลฟ์มีมามีไลฟ์แต่ว่าอาจจะเป็นช่วงเวลานั้นยังไม่ได้ระบุเนาะเพราะว่ากลับจากวัดโอเคค่ะสำหรับผู้ที่เลือกได้แล้วเราไปเล่นกัน deck ที่1 2มองไปที่ไพ่ที่ดึงดูดอาจจะเป็นคลิปสั้นๆเพราะว่าอันนี้เป็นคลิปที่2ของช่วงเวลานี่ กำลังจะ6 โมงเช้าของวันที่20ค่ะความลับที่ถูกซ่อนไว้ในวินาทีนี้จากเขา ความลับจะไม่เป็นความลับอีกต่อไป เพราะจะถูกเปิดเผยด้วยไลท์เชียร์หรือซัมเมอร์ค่ะเลือกค่ะแล้วก็ไปดูกัน มาค่ะสวัสดีค่ะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกไพ่ที่1เนาะ ความลับที่ซ่อนไว้เป็นการสุ่มจะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อยากให้ถูกต้องเหมาะสมเป็นดวงส่วนตัวเลยนะคะบ้านเขียวมาฮานี่14มาฮานี่888ทักมาสอบถามกันได้หมอหวานรับสอนไพ่ด้วยก่อนหน้านี้เราเป็นทำอะไรมาถึงมาเป็นหมอครูหมอหวาน ก่อนหน้านี้โอ้ทำมาเยอะเธอเอาเป็นว่าง่ายๆครูมาจากครูสอนโยคะหมอมาจากหมอดู เป็นครูหมอหวาน โยคะกับทารอตไปด้วยกันได้เพราะมันต้องมีสติมีสมาธิถ้าคุณนั่งสมาธิก่อนมาดูดวงกับเรา5 นาทีคุณจะสามารถเชื่อมโยงกับไพ่ได้ไพ่เนี่ยมันเป็นความมหัศจรรย์พันลึกอยู่นะจ๊ะโอเคลัคนาราศีอ๋อ no อันนี้ปีนักษัตร เรานึกว่าเราหยิบอีกอันนึงนะโอเค อันนี้เป็นหยินเป็นหยางโอเค ปีเถาะปีกุลปีวอกปีมะเสงและปีจอนะคะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกไพ่ที่หนึ่งนี้ อบอุ่นดีนะเธอแคบ <coughs> ดูดิ้นรนไม่ได้หวาน เราเอาชั้นไพ่นะ อันนี้มี3ชั้นนะคุณ คอนโดไพ่ของเรา เอามาวางตรงนี้ใกล้มือดี จัดใหม่ก็ไม่ใหม่ อันนี้เคยจัดละนานแล้ว หลาย ร้อยปี ไม่ใช่ ปีที่2ปีที่แล้ว <coughs> มา ขอดู energy ของคุณก่อนแล้วกัน ขอให้พี่ไพ่นี้บอกคุณ ลัคนาราศี High Priestess ดูสิ โอ้โห Amazing มหัศจรรย์พันลึก คือหน้าปก คือกล่อง คุณเป็นคนอ่อนโยน อ่อนนอกแต่แข็งใน ในใจนั้นมีจิตวิญญาณชั้นสูง คุณผ่านบทอุปสรรคบททดสอบมามากมายในชีวิต ถ้าวันนี้คุณประสบความสำเร็จได้ไม่ใช่เพราะโชคช่วย เป็นเพราะจิตวิญญาณคุณเข้มแข็งหรือคุณผ่านบททดสอบมาหมดแล้ว High Priestess The Death and Rebirth 10 ดาบ อัศวินดาบ ราชาไม้ใต้สำรับเป็น5เหรียญนะคะ ตัวของคุณมีวันจันทร์ พิจิก มิถุนตุลกุม เมษสิงห์ธนู ค่ะ ตัวของคุณเนี่ยมีประสาทสัมผัสที่เร็วแรง มีเซนส์แรงฝันแม่น หรือเห็นอะไรบางอย่างก่อนคนอื่นรับรู้แรงสั่นสะเทือน หรือแค่ลมพัดคุณก็รู้สึกได้แล้วว่าจะเกิดอะไรขึ้นดีหรือไม่ดี คุณอาจจะเป็นลูกซาตานเนี่ยมีเสียงกระซิบในหัว นะคะ แล้วก็ เป็นคนที่เคยเลิกลาหย่าร้างไหม เนี่ยเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายได้หรือชีวิตเคยเจ็บปวด เคยสูญเสีย เคยถูกหักหลัง แต่วันนี้คุณไม่เอาแล้วนะ คุณบอกถ้าเจ็บก็พอจ้ะ ฉันฉลาด ฉันสวย ฉันหล่อ ฉันเลิศ ฉันปัง งานคุณกำลังจะประสบความสำเร็จ สุขภาพร่างกายแข็งแรง เพราะคุณผ่านมาหมดแล้วบททดสอบ แต่ให้ระวังรายจ่ายเนาะ การเงินเกี่ยวกับการลงทุน ถ้าเกิดมีคนอายุน้อยมาชวนทำธุรกิจในช่วงนี้ต้องเช็คประวัติหน่อยนึง เนาะ เพราะเขาต้องการผลประโยชน์จากคุณค่ะ อันนี้คือสิ่งที่ไพ่บอกแล้วนะ เก็บแล้วนะ อันนี้ไม่เกี่ยวกับวันนี้ในอนาคต 1-3 เดือนนี้จ้ะ <coughs> ทีนี้ดูเขา ขอดูลัคนาราศีเขา เปิดไปเลย10ใบเนาะ เพราะว่าเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา วันนี้เราไม่ได้ออกกำลังกาย ไม่ได้ไปวิ่ง แล้วก็ ต้องรีบไปอาบน้ำดูดวงมีนัดอีก เอาเวลามาทำคลิปอันนี้ โอเค มันน่าจะพอละ The Fool คุณและเขาคิดต่อกันเป็นเหมือน The Fool เหรอ <coughs> Lover ขึ้นมาเลยหนึ่งไม้ โอเค10ใบเป๊ะ <coughs> มี The Lover อามิถุนหนึ่งดาบเจ็ดไม้ ราชินีดาบ มิถุนตุลกุม Hierophant พฤษภจ้ะ เขาคนนี้มีมิถุนมิถุนตุลกุมลัคนาราศีพฤษภมีกรกฎพิจิกมีนด้วย ตัวเขาเป็นคนเจ้าชู้มีเสน่ห์ เวลารักใครนะเขา เวลาเขารักใครชอบใครทุกคนจะรักเขา เพราะเขาเป็นคนมีเสน่ห์ รูปร่างหน้าตาโดดเด่น มีเป็นตัวของตัวเองอะ่ะ แล้ว คุยเก่ง คุยสนุก ฉลาด เป็นคนดีด้วย นิสัยใจคอก็ดี คนนี้เป็นคนดีไม่เอาเปรียบใครหรอก แต่ข้อเสียอาจจะเจ้าชู้นี่แหละ ชอบเที่ยว เป็นคนอินดี้ค่ะ แล้วทีนี้มาดูว่าเขามีความลับอะไรต่อคุณเนาะวันนี้ สี่ดาบ อัศวินถ้วยสองไม้ Hanged Man และสองถ้วย มันเป็นความคิดของเขาอะเธอ อาจจะเป็นเจ้าชู้เขาอาจจะมีคนอื่นไหม อันนี้เป็นการคาดคะเนความลับเขาที่เขาไม่ได้บอกคุณไม่กล้าบอกคุณ เขาอาจจะเพิ่งไปเจอใครใหม่ เขาถูกใจคนนั้นเจอกันจากการเดินทาง ไม่อินไม่นอยไม่ซีเรียสถ้าไม่ดีไม่รับนะ แต่ถ้าคุณสงสัยตังหงิดตังหงิดใช่ละ จริง ครั้งหนึ่งที่เขาเดินทางไกลไปคนเดียว ครั้งหนึ่งที่คุณจับได้ ครั้งนั้นแต่เขาไม่ยอมรับ ใช่ชัวร์จ้ะ ไม่ได้มัวเลย เขายังคุยกันอยู่นะ มีแบบที่เนี่ย ตีกันสะบอสู่ งานเขย่าเสาเรือนมาแล้วจ้า สร้างใหม่ดีไหมบ้านอะ มาฉันจะถามให้ เขาเป็นยังไงกันแล้ว เขาแอบคุยกันถึงไหน ถ้าเป็นความลับ ครั้งนั้นที่เขาไปเจอใครน่ะ ไพ่ขึ้นราชาถ้วย สามไม้เจ็ดดาบหกถ้วย ห้าถ้วย เขาเอาตรงๆนะ คนนี้เป็นเหมือนเป็น เอ๊ะมันขึ้นยังไงอ่ะ เหมือนเป็นคนรักเก่าเหรอ เขาเคยรักกันมาก่อน เขาเป็นเพื่อนกันมาก่อนเธอ เขารู้จักกันมาก่อน หรือความสัมพันธ์ของเขา on on off off รักเลิกเลิกอ่ะ ที่เขาซ่อนไว้นะเขากลับไปคุยกับคนเก่า ครั้งนั้น มา แล้วคิดเขาจะทำยังไงต่อไป สิ่งที่เขาจะทำกับยายคนนั้นตาคนนั้น คนเก่าเขา ซ่อนให้สุด เขามีผัวแล้วมีเมียแล้วเขาแต่งงานแล้วมันไปต่อไม่ได้จ้าเขาก็เลยไม่ได้บอกคุณไง อ๋อเขายังรักคนเก่าอยู่นี่คือสิ่งที่เขาซ่อนไว้เจ็บ อ่ะแล้ววันนี้เขาคิดยังไงกับคุณจ๊ะ เขาคิดยังไงกับคุณกันแน่ถ้ารักคนเก่าก็ไปหาคนเก่าสิจ๊ะคนเก่าทำถึงทำดีก็ไปสิจ๊ะ เขาสองดาวเขาไม่แน่ใจ ห้าไม้คุณกับเขาทะเลาะกันบ่อยแต่คุณเป็นเดอะซันอะ สามเหรียญ คุณเขารักคุณเลือกคุณเขาอยู่กับคุณเพราะความถูกต้องเหมาะสม เพราะคุณดีคุณเก่งคุณโฉดคุณโฉด <laughs> คุณโสดคุณโดดเด่นคุณไฉไลอยู่กับคุณมันจะต้องมีชีวิตที่ดีแน่ๆคุณจะต้องเป็นแม่ของลูกที่ดีพ่อของลูกที่ดี แต่เขายังอะไรอาวรณ์คนเก่าอ่ะเธอเขาโลเลนะ อ้าวอย่างนี้ก็มีปัญหาสิอยากมีเหลืองเหรอ ถ้าเจอกันแบบนี้ต่อหน้าเลยสมมุติคุณยืนอยู่ทางนี้อ่ะเขายืนอยู่ทางนี้เขาจะเลือกใคร ฉันจะยุให้คนตีกันวันเนี้ยไม่ตีกันให้มันรู้ไปถ้าหวานเล่นด้วย หวานจะไปตีกับเขาไม่เราอยากรู้แทนคุณถ้าคุณยืนอยู่ตรงนี้แล้วอีกคนนึงยืนอยู่ตรงนี้เขาจะเลือกใครไม่ต้องเลือกก็ได้อ่ะ เขาจะทำยังไงสีหน้าท่าตาหรือใจเขาโอนเอียงไปทางไหน อ๋อเขาไม่เลือกใครจ้ะมึงตีกันไปเลยกูจะนั่งดู <laughs> มึงให้เลือกกูไม่เลือกกูมึนอ่ะกูนอนนากูไม่รู้ เอาละหมอ Judgment 5 ดาบและ1ไม้เขาก็ไม่เลือกคุณนะ เขาเครียดเขาปวดหัวเขาบอกเลือกไม่ได้หรอกจะให้เลือกทำไมเนี่ย Hermit รอก่อน อ่ะแต่คุณเก่งกว่าครั้งเนี้ย1ไม้เขาอยากเริ่มต้นกับคุณแต่อย่าบอกให้ฉันเลือกใคร เพราะฉันอยากเก็บเธอไว้ทั้งสองคนว้าว หน้าตบถีบเลยจ้ะไม่ตบ โอเค ทางนู้นมัน smooth เหรอเธอ เขาอาจจะเลือกคนเก่านะ ถ้ามันไม่ถูกใจขอโทษขออภัยถ้าคุณเป็นคนเก่าคุณมาก่อนคุณคบกันก่อนมันมีความผูกพันอยู่ตรงนั้น มันเป็นเยื่อใยมันเป็น สารพัดจะเป็น อันนี้ที่ตรงนี้สำหรับคนมาก่อนจ้ะ คนมาที่หลังก็ต้องรอก็ต้องท้อก็ต้องเจ็บเป็นเรื่องปกติ Hermit เขาให้รอ อ๋อ no Hermit Judgment 5 ดาบและ1ไม้ ถ้า เขาก็ไม่เลือกหรอก แต่เอาตรงๆใจเขามีเยื่อใยกับทางเก่าคนเก่าค่ะ ร้ายนะ อ่ะถ้ามันให้ปล่อยมันไปเลยเธอถ้าเป็นฉันนะอยากได้เหรอทำถึงเหรอก็ไปอยู่กับคนเก่าสิ ของเก่าๆสนิมเน่าขนาดนั้นก็ไปสินะถ้าฉันเป็นคุณถ้าเราเป็นคุณ เราจะถามให้คุณเอง มีคนใหม่เข้ามาไหมคะ หล่อเลิศโปรไฟล์ดีกว่าเขามีไหมสวยเลิศ จัสติกเดือนตุลา มี คุณเป็นคนสวย คุณมั่นใจในตัวเอง คุณเป็นคนหล่อ คุณเป็นคน perfect จะมีคนเข้ามาหาคุณหลังจากนี้จนถึงตุลาเนี่ย เลิศโปรไฟล์ดีหล่อมากสองคน รวยมากสวยมาก มีคนรุ่นราวคราวเดียวกันเป็นเสี่ยเป็นซ้อ แล้วก็พฤษภกันย์มังกร แล้วก็มีคนอายุน้อยกว่าเป็นฮิปปี้ฮิปปี้หน่อย เป็นพวกคลั่งรัก เป็นพวกศิลปินเดี่ยวอะไรอย่างเงี้ยเธอ เป็นพวกมีความเซ็กซี่ มีแรงบันดาลใจหรือเป็นศิลปินเป็นนักร้องเป็นอะไรอย่างเงี้ยเธอ อายุน้อยกว่าเมษสิงห์ธนู จะมีคนเข้ามาจากนี้ไปถึงตุลาสองคน ก็เลิศก็ยังก็เลือกเอาซี นะ ชีวิตเป็นของคุณจ้าอ่ะไพ่สรุป สิ่งที่ไพ่อยากบอกคุณไปแล้วไปแล้วไปแล้ว คุณกลับมารักตัวเองจ้ะ นะ เด็กถือไม้ The World ราชินีถ้วย อัศวิน อาราชาดาบสองเหรียญใต้สำรับเป็นหนึ่งเหรียญ คุณเดินทางท่องเที่ยวกลับมารักตัวเองแล้วคุณจะประสบความสำเร็จด้วยตัวของคุณเองนี่คือสิ่งที่ไพ่บอกจ้ะ ไพ่ oracle อะไรดี อะไรฮิวใจให้คุณดีอันนี้ Life Purpose ชีวิตของคุณหลังจากนี้ ไม่อินไม่นอยเนาะไม่ซีเรียส ตอนแรกก็ไม่ซีเรียสพอมาฟังยายหวานพูดนะซีเรียสเลย ไม่หรอกมันไม่ใช่ดวงส่วนตัวนะจ๊ะ Infinity Abundance Body Work Study Music Writing คุณตัวของคุณจะประสบความสำเร็จจะมีความสุขแต่คุณต้องทำงาน หรือจดบันทึกสิ่งที่คุณอยากได้ แล้วก็คิดเรียนรู้สิ่งที่คุณชอบ แล้วก็ทำชีวิตให้อิสระเสรีมีความสุขกับขณะจิต คุณจะประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอนไม่จากนี้ไปถึงตุลา ค่ะ ขอให้คุณโชคดีแล้วก็มีความสุขรักมั่นคงขอบคุณและสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกไพ่เด็กที่2นะคะกับคอนเทนต์ความลับที่อยู่ในใจเขาที่ไม่ได้บอกคุณไม่คิดจะบอกหรือจะบอกยังไม่ได้บอกนะหรือยังไงหรือมีไหมเป็นการสุ่มเท่านั้นจะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงอาจจะตรงบ้าง อาจสลับกันได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ไม่เอาไปตัดสินใดๆในความสัมพันธ์ รับเอาแต่พลังงานดีๆส่วนไหนไม่ดีวางไว้เจตนาของผู้อ่านคือส่งความสุขค่ะ ลัคนาราศีปีนักษัตริย์มีละกามะแม ชวดมะเสงและขานค่ะ ถ้าไม่มีดูได้ไหมดูได้ค่ะ ดูเขาเรียกอะไรอะ หมอหวานจะจับ energy ตรงนี้ มา ใดๆคือการสุ่มอยากดูดวงส่วนตัว อยากเรียนไพ่บ้านเขียว My Honey 44อยากเจอกันในไลฟ์ แอปดำนะคะ ในช่วงวันนี้อาจจะเป็นเช้าเนาะ หลังจากดูดวงเสร็จ8 โมง 9 โมงครึ่งค่ะ ลัคนาราศีนะของคุณค่ะ ไปกันอย่างรวดเร็ว เฮ้ยวันนี้ไม่ใช่8 โมงครึ่งวันนี้เราจะไปออกอากาศวันที่20ไม่8 โมงครึ่งจะออกจากวัดก็ก่อนจะถึงบ้านนะ วันนี้ที่คุณเห็นเนี่ยก็คือวันที่21อาจจะไลฟ์บ่ายๆเย็นๆจ้ะ พูดผิดแล้วเห็นไหมเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว จ้า ขออนุญาตเก็บเพราะว่าจะพูดตามนี้เพราะไม่มีเวลานะ ตัวของคุณนะคะยังคงหมุนเงิน มีมิถุนตุลกุมลัคนาราศีกรกฎราศีพฤษภกันมังกรเมษด้วย ค่ะ มีคนวัน อังคารวันพุธกลางคืนวันเสาร์อาทิตย์ จันทร์พฤหัส ค่ะ ตัวของคุณ ฉลาดชอบเที่ยวและกำลังจะโชคดีเรื่องเงิน และกำลังจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะแต่มีตรงนี้7 ดาบแปลว่าอะไร ในอนาคต สิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้น กำลังจะเกิดขึ้น ฉันว่าคนอื่นไม่ได้มีความลับแต่คุณนี่แหละมีความลับอะความลับเยอะ ซับซ้อนหรือตัวคุณเองจะต้องทำในสิ่งที่ถูกต้องเฉิดฉายใช้ลายสง่างามอย่างแท้จริงจะต้องไม่ทำผิด คุณไม่เหมาะที่จะทำผิดคุณเหมาะที่จะเป็นคนใสๆสะอาดเป็นคนดีสีสังคมเป็นพระเอกนางเอกอัศวินขี่ม้าขาวแต่ถ้ามีอะไรเทาๆเข้ามาให้คุณใกล้ชิดคุณในอนาคตคุณจะต้องทำในสิ่งที่ถูกต้องไม่งั้นจะถูกเปิดเผยคุณทำความผิดไม่ขึ้นจ้า ถ้าคุณมีความลับหรือทำอะไรมาคุณจะถูกเปิดเผยแต่ถ้าไม่มีไม่เป็นไรอย่าทำ นะอันนี้พูดกว้างๆเพราะไม่ใช่ดวงของคนคนเดียวจ้ะต้องขอโทษขออภัยถ้ามาหวานจะพูดอะไรเราไม่ได้ติติงนะคุณนะเราพูดถึงการ์ดนี้จ้ะ มาดูเขาค่ะ ฝั่งเขานี่จะเปิด10 ใบนะ โอ้ยพอแล้ว อันหลังน่าจะพอ3 ดาบ คุณทะเลาะกันคุณเลิกกัน ถ้ายังไม่ทะเลาะอันนี้มันเป็นใบแรกนะ Temperance ให้ระวังจะทะเลาะ คุณกับเขา อยู่ในความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจนหรือเปล่าเนี่ย คุณมาทีหลังกินน้ำใต้ศอกคุณเป็นคนในความลับเหรอมีเจ็ดดาบ หรือถ้าไม่มี ระวังจะไปเจอคนเนี้ยคนประมาณเนี้ย คบกันอยู่แล้วรักกันอยู่เอามีลูกมีเมียมาจากไหนลูกโผล่มาจากไหนจ๊ะนี่เด็กคนนี้ใครลูกพี่ไงพี่ไหนพี่มีลูกแต่ตอนไหนอะไรยังไงเอารักเรารักอยู่กับหนูดีๆแล้วไปมีลูกกันตอนไหน ฮะ หน้าตบอะไรอย่างเงี้ยเอางานเข้าแล้วครับ ใครครับ โอเคมา คน <coughs> คนนี้มีลัคนาราศีธนูค่ะมี Tower ค่ะมีธนูนะมีคนวันอังคารค่ะวันพฤหัสค่ะกรกฎพิจิกมีวันเสาร์อาทิตย์โอ้ no ไม่มีเสาร์อาทิตย์ พฤษภกันมังกรมีวันอาทิตย์ มีวันพุธและวันศุกร์ อายุน้อยกว่าคุณสวยหล่อมีเสน่ห์เป็นคนดี บอกว่าเลิกกับแฟนทะเลาะกับแฟนจะเลิกกับแฟน แล้วมารักกับคุณ หลอกคุณ ฉันจะบอกให้คุณนะ บอกว่าไม่ได้นอนกันไม่ได้อยู่ด้วยกันเอาหมอนกั้นอุ๊ย จ้าไม่ได้มี passion หมดรักแล้ว สามดาบ แต่ เขายังรักกันอยู่เธอ เขาไม่ได้เลิกกันจ้ะ นี่คือความลับ ฉันขอโทษนะจ๊ะอุ้ยไพ่แรงนะแม่หวานอยู่ในวัดนะขณะโพสต์คลิปนี้ อย่าด่านะคะบาปนะคะนึกถึง ชีหวานถือศีลแปดจ้า โอเค เขาเป็นคนสวยหล่อมีเสน่ห์อบอุ่นปกติเขาเป็นคนดี แต่พอเขามาเจอคุณคุณหล่อมากหรือคุณสวยมากคุณเก่งมากคุณดีมากคุณเป็นคนที่ใช่ ในวันที่ผิดเขามาเจอคุณแล้วเขาก็ไม่อยากปล่อยมือจากคุณแต่เขาก็จะเก็บรักษาครอบครัวอันนี้เอาไว้จ้า ที่บอกว่าเลิกที่บอกว่าทะเลาะไม่จริงนะ เขายังอยู่ด้วยกันเถอะ เขายังมีลูก มีครอบครัวมีเงินมีงานมีธุรกิจที่มันต้องทำด้วยกันน่ะ มันเป็นรักสามเศร้าเราสองสามคนแน่ๆตรงเนี้ยดูสิสามดาบ <coughs> โอเคนี่คือสิ่งที่เขาบอกคุณใช่ไหมแล้วความเป็นจริงมันเป็นอย่างนี้ฉันจะถามให้ เขากับคนนั้นเป็นยังไงความสัมพันธ์เขา ตอนนี้เลย วินาทีนี้เลยที่คุณมาดูไพ่ ความรักความสัมพันธ์ passion หรืออะไรของเขาที่บ้านเขาสถานการณ์เป็นยังไง แล้วแต่ไพ่จะบอกไม่อินไม่นอยไม่ซีเรียสนะ <coughs> เขาแยกกันอยู่ เขาทะเลาะกัน เขารักคุณ คิดถึงคุณ พอใจยัง จ้ะ9เหรียญ8ดาบ High Priestess 4ดาบ และราชินีดาบ อยู่ที่บ้านมีแต่คำพูดไม่ดีใส่กัน อึดอัดไม่ได้ดั่งใจคิดถึงคนในความลับ เขาคิดถึงคุณ เขารักคุณ ถ้าคุณเป็นบ้านหลังที่สองนะ เด็กที่หนึ่ง ยกที่หนึ่ง เด็กที่หนึ่งเขารักคนเก่า แต่อันนี้เขารักคนที่มาทีหลัง ถ้าเขารักคนเก่าจริง เขาจะไม่มีทางนอกใจ ถ้าเขาบอกว่าถ้าเราไปตกที่นั่งลำบากอย่างเช่น ต้องไปเลือกระหว่างคนที่หนึ่งที่สองให้เลือกคนที่สอง เพราะว่า ถ้าคุณรักคนที่หนึ่งมากพอ คุณจะไม่มีทางนอกใจ จริงไหมอ่ะ อันนี้ก็แล้วแต่คนนะ เราก็ว่าไม่จริง บางทีคนเราก็รักคนที่หนึ่ง แต่ว่าบางทีมันก็เผลอเธอ เผลอเรออะไรอย่างเงี้ย หรือ คนที่หนึ่งก็ใช่คนที่สองก็ดี เอาสิอยากได้ทั้งสองคน แต่อันนี้คือเขารักคุณจากคนหมายเลขสอง คนที่สอง เขาอยู่ที่บ้านไม่ค่อยมีความสุข เขาถึงมาหาเศรษฐาเลย คนนั้นอาจจะตอบโจทย์เขาไม่ได้ หรืออะไรใดๆนะ อันนี้คิดว่าดูหนังดูละครผัวเมียตบตีแย่งชิงกันแล้วกันนะ รักสามเศร้ารักสองอ่ะ แล้ววันนี้วินาทีนี้เขาคิดยังไงกับคุณคะ นึกถึงหน้าเขา ไม่ออก ออกมาสิจ๊ะ หรือว่าไม่คิดไม่ออก ออกละ <coughs> เขายุ่งเขาทำงานอยู่อ่ะ โอ้โหเขารักคุณ คิดถึงคุณส่องคุณอยากได้คุณข้างรักคุณคิดถึงคุณเรื่อง18บวกกับคุณจ้าเห็นไหม หนึ่งไม้เด็กถือไม้ Empress Hermit Devil และ Justice คิดถึงคุณข้างรักคุณคิดถึงผิวพรรณกลิ่นกายเรือนผมหรือรูปร่างหน้าตาคำพูดส่องคุณคิดลุกคิด18บวกอยากรวบดึงตึงดึงดาวอยากเก็บมัดคุณเอาไว้อยากเก็บเธอไว้ทั้งสองคน <laughs> แต่เขาคิดถึงคุณ เอาเป็นว่าเขาคลั่งรักคุณแหละวันเนี้ย เขาลุ่มหลงในตัวคุณเอาคุณออกจากหัวไม่ได้แต่เขาก็มีความรับผิดชอบนะ ต้องทำงานทำการไปอะไรเงี้ยนะ ใดๆก็คือยังเหนื่อยอึดอัดไม่ได้ดั่งใจกับความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ มาดูอีกแล้วยังไงคะหลังจากนี้ สิ่งที่เขาจะทำกับคุณค่ะ action ถัดไปของเขานะ การกระทำเขารักคุณ เขาอยากให้คุณรอเขา เขาส่องคุณทุกวัน เขาจะโทรหา เขาจะทักหา เร็วๆนี้เขาจะเปย์คุณ เขาจะมาหา เขาจะทำนู่นนี่นั่นให้คุณ แบบที่ไม่เคยทำมาก่อน โอเค นี่คือสิ่งที่เขาจะทำ เขาอยากบอกอะไรไหมนะ สิ่งที่เขาอยากบอกแล้วกัน สมมุติเขาไม่ได้บอก หรือไพ่อยากบอกอะไรเกี่ยวกับเขาเป็นคู่กันไหมดีกว่า ให้ไพ่บอก ถ้าเขาบอกดูเขาเจ้าชู้เชื่อถือไม่ได้ ครบแล้วนี่ เขารักคุณ คุณสำคัญ เขาอยากแต่งงานกับคุณ เขาอยากเลือกคุณ ถ้าคุณไม่เดินหนีออกไปก่อน เขาจะเปย์คุณ คุณขอให้คุณอยู่ตรงนี้ เขาคิดถึงคุณตลอดเวลา และที่สำคัญเขารักคุณ ค่ะ ไพ่บอกว่าเขารักคุณ ใจเขาอยู่กับคุณ ทีนี้มาดูอะไรนะ แนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขาค่ะ ไพ่อยากบอกอะไร สิ่งที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ ความสัมพันธ์นี้จะเป็นจะได้ <coughs> คุณจะชนะนะ ผู้ชนะคือคุณ คุณกับเขามี energy ของความเป็นคู่กัน แต่เขาก็มีผู้หญิงสองคน ผู้ชายสองคนอยู่ในใจ เขายังเลือกไม่ได้หรอก เขาอยากเก็บไว้ทั้งสองคน คุณจะอยู่ไหมอ่ะในฉันว่าเขาไม่เลือกนะ ถ้ามันเป็นอื่นๆแบบเนี้ย สรุปแบบเนี้ย เพราะที่ผ่านมามันบอกมาหมดแล้ว แล้วพอสรุปมาเป็นอย่างนี้ เขายังไม่เลือกจ้า หนักกว่าไอ้คนแรก คนแรกมันยังแบบ ชัดเจนว่ามันยังห่วงใยคนที่หนึ่งไอ้คนนี้แบบ มาดูแค่การ์ดหวานแอบอินฉันว่าลูกดวงไม่ได้อินเท่าไหร่ แม่หมอนี่แหละจะอินหนักจ้ะ ไปโยคะดีกว่าเขาบอกไป โอเคไพ่ Oracle บอกว่าคุณเป็นคนฉลาด คุณจะรู้เองว่าเมื่อถึงเวลาที่คุณจะต้องเลือก spiritual teacher อันนี้คือบทเรียน time to decide และคุณจะต้องปกป้องตัวเอง เวลาจะบอกคุณเอง คุณจะต้องมีสมาธิสติไปนั่งสมาธิค่ะ ขอให้คุณโชคดีแล้วก็มีความสุขแบบมั่นคง ขอบคุณและสวัสดีค่ะ